อ่ะ ไม่รู้รสชาติเป็นไงไม่เคยกินเลยมันมันใสจังวะแต่แรกแล้ว
มันเป็นที่นี่เลย
มาละแล้วเดี๋ยวยังไงถ้ามีอะไรก็ไลน์มาบอกในกลุ่มก็ได้
บอก อยากให้บอกอยากให้เขาอยากให้รีบบอก
ไลน์มาไลน์บอกไว้ในกลุ่มเลยถ้างั้นนะเนี่ยไลน์บอก
ไม่อยากให้รีบบอกเขาว่าอยากไปหาหมอ
ไม่รู้หาตัวเขายังไงเลยอะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวบอกครูให้ก็ได้ให้ครูบอกให้
อืม บอกผ่านไมค์เลยก็ได้บอกผ่านไมค์ไปเลย บอกตอน
พี่ครับพี่ครับมาริว ปวดท้องอะครับ
แต่เมื่อคืนแล้ว
ฮะ
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เออ
อืม
พี่มาดูให้หน่อยได้ไหมครับ มีวันอะไรวันวันอังคาร กินอีกว่า
ถ้าเขามาเขาบอกตามเลยว่าต้องสั่งแล้ว
งั้นเดี๋ยวไปเอาไวเลสมาไว้ตรงนี้เผื่อมีอะไรก็จะได้บอกพี่เขาผ่านไวเลส โอเคปะ
แต่ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเขาก็คงขึ้นมาแล้วคงไม่มีแล้ว
เออมันมียาอะไรอีกวะที่ต้องกินอ่ะไม่มีแล้วเนาะ ก็คนแล้วไม่มีแล้ว
มันไม่ได้ปวดแบบเหมือนเมื่อคืนนะ
เข้าใจ
แต่เวลามันขยับแล้วมันปวด ปวดปวด
แต่เก่งใช่ปะ
เออ
ลองนั่งไปก่อนนะอย่าเพิ่งนอนนะเดี๋ยวเป็นกรดไหลย้อน
มันไม่กินเลยคนไหนก่อน
นี่ไง
โอ้โหเหมือนดม อืม